สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฝนจะมาแอบกางความลับการลงทุนแล้วก็เปิดต้นทุนให้คุณดูนะคะ แบบสาธารณะดีมาก <laughs> ใครที่ดูติดตามคลิปมานะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มากจริงๆนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาที่เราทำกำไรลูกศิษย์ชอบแอบถามครูเสมอว่าเวลาที่ครูฝนลงทุนนะคะกำไรอยู่ประมาณเท่าไหร่คะครูฝนก็ต้องบอกจริงๆค่ะว่าในสมัยก่อนตอนเริ่มต้นเนี่ยกำไรอาจจะถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ ยังเลือกทรัพย์ไม่เป็นเนี่ยกำไรอาจจะไม่ได้สูงมากนะอาจจะอยู่ประมาณ 15% แต่ถ้าคุณเลือกทรัพย์เป็นนะคะบวกกับมีความรู้ของกรมบังคับคดี คุณจะมีโอกาสที่ทำกำไรสูงถึงมากกว่า 30% เป็นเรื่องปกตินะคะอ่ะวันนี้มาแอบกางต้นทุนดูพร้อมกันเอาเลยไหมเอานะคะ ถ้าเอาพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะกำไรหลังนี้ค่ะที่จะมารีวิวให้พวกคุณฟังก็คืออยู่ที่ประมาณ 148,000 บาท อันนี้เอาเลขเป๊ะๆมาเลยเนาะคุณจะเห็นว่ามันมีเปอร์เซ็นต์2อันนะคะ เปอร์เซ็นต์อันนี้ค่ะคือเปอร์เซ็นต์จากเงินลงทุนทั้งหมดนะคะที่เป็นต้นทุนเลยอยู่ที่ประมาณ 37.8% เห็นไหมล่ะก็มากกว่า 30% จริงๆนั่นแหละค่ะและสงสัยใช่ไหมว่าไอ้132คืออะไรเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะอ่ะมาดูกันค่ะ ลงทุนทรัพย์บังคับคดีนะคะลูกศิษย์ชอบถามครูฝนว่าเราจำเป็นจะต้องมีเงินสดไหมถ้าคุณดูจากสภาพอันนี้นะคะอันนี้ค่ะครูฝนลงทุนทรัพย์บังคับคดีลงทุนทรัพย์บังคับคดีค่ะเงินสดที่ต้องใช้นะคะอันดับ1คือ1เงินวางหลักประกันค่ะเงินวางหลักประกันเหมือนเงินจองนะคะเช่นวันนี้คุณไปจองรถที่มอเตอร์โชว์คุณเองก็จะต้องมีเงินจองใช่ไหมเขาถึงจะให้ใบจองคุณมาเช่นเดียวกันวันนี้ถ้าคุณอยากจะไปซื้อทรัพย์จากบังคับคดีนะคะเจ้าหน้าที่เขาจะให้แลกป้ายเวลาการแลกป้ายค่ะเปรียบเสมือนการซื้อใบจองนะคะถ้าคุณเป็นผู้ประมูลชนะเงินที่วางประกันแลกป้ายนั้นก็จะถูกแทนที่เป็นเงินจองทันทีถ้าคุณประมูลไม่ชนะคุณสามารถเอาป้ายไปคืนเอาเงินคืนได้วันนั้นทันทีเช่นเดียวกันนะคะโอเคไหมเคลียร์นะดังนั้นถ้าพูดกันอย่างนี้ค่ะเราจำเป็นต้องมีเงินสดสำหรับเอาไปวางหลักประกันหรือถ้าคุณไม่มีจริงๆมันรูดบัตรได้นะคะแต่ว่าเสียค่าธรรมเนียม 0.97% ในกรณีที่คุณประมูลได้นะคะต่อมาค่ะเงินสดอันดับถัดไปที่คุณต้องมีการลงทุนทรัพย์บังคับคดีค่ะต่อให้คุณกู้หรือขอสินเชื่อธนาคารเนี่ยเราไม่สามารถกู้ได้เต็ม 100% มากที่สุดสูงสุดเลยที่คุณจะกู้ได้คือได้ที่ราคาที่คุณประมูลได้เช่นบ้านนี้อาจจะมีคุณค่าหรือธนาคารประเมินจริงๆมีหลังนึงค่ะครูฝนเองเลยธนาคารประเมินให้ 3.2 ล้านแต่พอดีว่าครูฝนประมูลมาได้แค่2.2 ล้านอะคุณเอาไม่ใช่2.3 ล้านครูประมูลมาได้แค่2.3 ล้านธนาคารก็จะให้สูงสุดแค่2.3 ล้านนะในราคาที่ครูประมูลได้ต่อให้เจ้าหน้าที่ธนาคารมาประเมินแล้วเห็นคุณค่าแล้วโหบ้านนี้ทำเลอย่างนี้ต้อง3.2 ล้านเท่านั้นแหละที่จะปล่อยกู้แต่เขาก็จะปล่อยได้สูงสุดแค่2.3 ล้านบาทตามราคาที่ครูประมูลได้เท่านั้นและยังไม่รวมถึงว่าเอ้ยคุณเป็นเครดิตยังไงคุณมีบ้านกี่หลังจะได้ราคาเต็มไหมมันยังมีปัจจัยตรงนั้นอีกดังนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณจะลงทุนทรัพย์บังคับคดีและเป็นสายกู้คุณต้องรู้นะคะว่าคุณต้องมีเงินสดส่วนหนึ่งมันไม่สามารถทำกู้เกินเพื่อที่จะเอาเงินสดส่วนต่างค่ะไปปรับปรุงซ่อมแซมได้ถ้าพูดถึงตรงนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณเองก็ต้องมีเงินสำหรับปรับปรุงซ่อมแซม และต้องมีเงินสำหรับค่าโอนด้วยเช่นกันทรัพย์บังคับคดีนะคะ เราไม่สามารถอันนี้อธิบายก่อนนะให้เห็นภาพตรงกัน เช่นวันนี้คุณประมูลได้นะคะ ตัวคุณเป็นตัวสีฟ้า บังเอิญว่าคุณเลือกทรัพย์มาดีมากนะคะ มีคุณสีชมพูนะคะ จะมารอซื้อต่อเลย คุณไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายสัญญานะคะ จากกรมเนี่ยข้ามมาที่คุณสีชมพูได้เลยทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะการซื้อทรัพย์บังคับคดีเป็นการซื้อทรัพย์ตามคำสั่งศาล เป็นการขายทอดตลาด เขาจะถูกสลักมาว่าโฉนดเนี่ยค่ะจะถูกปลดการอายัด โดยมอบหมายให้กับคนที่ประมูลได้เท่านั้น ไม่มีใครหน้าไหนหน้าอื่นมาเป็นผู้ครอบครองโฉนดใบนี้ได้เลย นอกจากผู้ประมูลได้ นั่นหมายความว่ามันไม่สามารถโอนจากชื่อจำเลยค่ะที่ผ่านกรมบังคับคดีมาคุณชมพูได้เลยทำไม่ได้ กระบวนการมันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องมาที่คุณก่อนดอกที่1และคุณโอนให้ลูกค้าคุณดอกที่2ถ้าดูดีๆแน่นอนค่ะดอกแรกเราเสียค่าโอนจากจำเลยเนาะจากการปลดอายัดโฉนดมาเรา และก็ต้องเสียจากเราไปลูกค้า ยิ่งถ้าคุณบอกว่าคุณอยากขายได้ดีขายได้ไวยังไงคุณโดนภาษีธุรกิจเฉพาะอยู่แล้วนะคะ 3.3% ไม่ต้องหาวิธีหลีกเลี่ยงเพราะว่าถ้าคุณจะเอาขายดีขายไวคุณคิดสิ่งเหล่านี้ค่ะค่าโอนต่อ1ต่อ2รวมภาษีธุรกิจเฉพาะเป็นต้นทุนของคุณได้เลยไม่มีปัญหาเพราะทรัพย์บังคับคดีค่ะก็ยังราคาถูกมากๆต่อให้แอดต้นทุนเหล่านี้ไปก็ยังทำกำไรได้เท่าไหร่นี่ไง 3% 30% บวกๆเนาะก็ทำได้ค่ะเพียงแต่ว่าคุณต้องเลือกเป็นอ่ะเรามากางต้นทุนกันดีกว่าว่ามันทำได้จริงทำได้ยังไงนะคะถือว่าวันนี้เป็นคลิปที่ครูว่ามีประโยชน์มากครูตั้งใจจะมารีวิวอยากให้คุณช่วยแชร์นะคะหรือกดไลค์หรือคอมเมนต์คุยกันเยอะๆหน่อยนะคะให้เป็นเติมกำลังใจที่ครูฝนมาสอนคุณฟรีๆด้วยโอเคไหม มาดูกันนะคะเมื่อกี้บอกแล้วเนาะว่าทรัพย์แรกที่ครูเริ่มลงทุนค่ะครูลงทุนทรัพย์ที่เป็นคอนโดเกรดแบบ เกรดตั้งล่างๆนะคะเป็นคอนโดเอกชนนะคะที่ราคาไม่สูงมากนะครูมีเงินลงทุนตอนนั้นครูมีเงินต้นทุนสำหรับลงทุนนะคะอยู่ประมาณ 400,000 บาทแอบบอกค่ะแอบเอาเงินแต่งงานมาค่ะ <laughs> เงินเป็นเงินที่เราแบบสะสมไว้แต่ไม่ใช่สำรองฉุกเฉินนะเป็นสะสมไว้ว่าเราตั้งใจว่าเราต้องการจะให้เงินต้นนี้ค่ะมันงอกเงยออกไปเราก็เลยเอามาลงทุนทรัพย์บังคับคดีค่ะคือครูแนะนำนะคะว่าคุณควรมีเงินสดอย่างน้อย 400,000 นะคะเอาไว้สำหรับการลงทุนต่อให้คุณจะบอกว่าคุณจะกู้ก็ตามเพราะอย่าลืมเมื่อกี้บอกแล้วเนาะคุณต้องมีเผื่อค่าโอนค่าปรับปรุงซ่อมแซมถ้าคุณกู้ซื้อบ้าน2 ล้านอย่างน้อยค่าปรับปรุงซ่อมแซมก็แสนสองแสนแล้วอะยังไงก็คือต้องมีเงินหลักแสนนะคะถ้ายังไม่มีเนี่ยแนะนำให้หาจากที่อื่นก่อนหมายความว่าไงคะก็คือไปลงทุนอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นให้มีเงินทุนก่อนแล้วยอมซื้อทรัพย์จากข้างนอกก่อนซื้อทรัพย์จากข้างนอกครูบอกเนาะว่ากำไรอาจจะไม่ได้สูงขนาดนี้แต่ว่าถ้าคุณยังมีต้นทุนน้อยคุณทำแบบนั้นไปก่อนหรือเป็นนายหน้าเป็นเอเจนต์เพื่อหาเงินทุนมาลงทุนนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีเงินสดเลยเนี่ยครูฝนไม่แนะนำค่ะทรัพย์บังคับคดีไม่เหมาะกับคุณ ต่อมานะคะ เราจะต้องใช้มีเงินวางหลักประกันเนาะทรัพย์นี้นะคะครูฝนประมูลมาได้ 280,000 นะคะตัวบังคับคดีเนี่ยมันได้มาในราคาถูกสำหรับคอนโดเกรดนี้เนาะ ราคาขายครูบอกว่า 280,000 เขาปกติเขาขายกันเท่าไหร่คะครูเดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะคะ ราคาขายเนี่ยอยู่ประมาณครูไม่ได้ให้ดูราคาเนาะราคาขายอยู่ประมาณ 500,000 นะคะประมาณ 500,000 คุณจะเห็นได้ว่าทรัพย์บังคับคดีเนี่ยทำไมราคาถูกทรัพย์บังคับคดีค่ะเขาตั้งราคาจากราคาประเมินกรมธนารักษ์อ้างอิงนะคะใกล้เคียงห่างกันไม่เยอะดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่อะค่ะราคาประเมินกรมธนารักษ์หรือราคาที่เขาเอาไว้คิดเป็นราคาเริ่มต้นเนี่ยมันเหมือนเป็นราคาที่เวลาเราเสียภาษีที่ดินเสียภาษีบ้านอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาซื้อขายจริงดังนั้นมันเลยมีช่องว่างที่ทำกำไรได้อย่างเคสนี้นะคะตอนครูซื้อเข้ามาเนี่ยทรัพย์ครูประมูลมา 280,000 นะคะเราจะเสียค่าโอนนะคะอยู่ที่ 18,000 บาทอันนี้คือต้นทุนค่าโอนนะคุณสงสัยใช่ไหมว่าไอ้วงเล็บนี่คืออะไรพอดีว่าตอนที่อัดคลิปเนี่ยค่ะมันมีโปรโมชั่นของรัฐบาลนะคะค่าโอนมันลดราคามันก็เลยเหลือประมาณ 9,000 แต่ปัจจุบันเนี่ยเผื่อคุณดูในอนาคตเนาะคุณคิดที่ 18,000 ส่วนในการโอนขายครูฝนบอกแล้วเนาะว่าถ้าไม่ได้แบบมีโปรโมชั่นของรัฐนะคะก็คิดเต็มๆเลยเราเสียภาษีธุรกิจเฉพาะได้ด้วยนะคะคุณจะสังเกตเห็นว่าราคาค่าโอนในตอนขายมันแพงขึ้นไปเยอะเหมือนกันเนาะเป็นหลักหมื่นเพราะว่าอย่างที่บอกไงว่าเราขายเร็วนะคะเลยต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะอีก 3.3% นะคะเหมือนจ่ายค่านายหน้าให้รัฐบาลไป <laughs> ต่อมาค่ะถ้าอสังหาเรทประมาณนี้นะคะตอนนั้นที่ครูฝนทำเนี่ยครูใช้เงินประมาณ 40,000 บาทนะคะงานหลักๆที่ทำนะครูคุณดูดีๆนะคะกระเบื้องจะเป็นกระเบื้องเก่าครูฝนใช้ยาแนวอย่างเดียวนะคะแล้วก็ใช้ทาสีไม่ได้ทำอะไรใหม่ดังนั้นเนี่ยเงินประมาณ 40,000 บาทเนี่ยอยู่นะคะก็ทำเคาน์เตอร์แล้วก็ปูกระเบื้องด้านหลังเนี่ยค่ะอยู่ค่ะก็อยู่ประมาณนี้ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยเนาะสำหรับการเริ่มต้นเพราะบางทีเนี่ยเรายังมีทุนไม่เยอะค่ะเราอาจจะยังไม่สะดวกที่จะเสียค่าปรับปรุงเยอะๆหรือแม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยยังไม่มีช่างที่รู้ใจนะคะการที่คุณจ้างงานช่างระหว่างแบบต้องทำบ้านทั้งหลังเกรดแบบ 300,000 400,000 โอกาสเวลาโกงทีมันก็จะเจ็บหนักกว่างานที่งานปรับปรุงน้อยๆถูกปะอ่ะแล้วก็ยังมีอื่นๆค่ะที่คุณเห็นว่าอื่นๆที่ครูฝนเขียนนะคะอันนี้ค่ะก็คือมันมีค่าจิปาถะเช่นอาจจะเป็นค่านายหน้านะคะแต่ทรัพย์ประเภทนี้ค่ะเราไม่ได้จ้างนายหน้าแบบจริงจังเราจะจ้างแบบอาจจะฝากนิติบุคคลหรือฝากใครช่วยบอกขายซึ่งจะมีแบบเหมือนค่าสินน้ำใจนะคะที่เขาช่วยแนะนำทรัพย์ไม่ใช่ค่านายหน้าเป็นค่าแนะนำทรัพย์หรือแม้กระทั่งคุณซื้อทรัพย์ที่มีคนอยู่แล้วเราจำเป็นจะต้องให้เงินช่วยเหลือกับจำเลยนะคะเงินอื่นๆก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆนะคะว่าเงินสดที่ใช้อื่นๆโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวทรัพย์อะค่ะก็อยู่ประมาณ 392,000 บาทนะคะสิริรวมต้นทุนที่ใช้ในการทำทรัพย์เนี้ยค่ะอยู่ที่ 392,000 บาทนะแล้วทำไมครูฝนถึงบอกว่ามันเป็น 132% ได้นะคะติดไว้เดี๋ยวค่อยบอก EP หน้าดีไหม <laughs> มาดูกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วในเกมการลงทุนนะคะต่อให้คุณมีเงินเริ่มต้นแค่ 400,000 นะคะถ้าคุณเลือกอสังหาริมทรัพย์เป็นแล้วก็เลือกแต่ของที่มีคนต้องการขายค่ะปีหนึ่งอะค่ะเงินก้อนเดิมอะคุณสามารถเวียนได้1ครั้งยกตัวอย่างเช่นตอนต้นปีคุณซื้อคอนโดมาคุณเอามารีโนเวทปรับปรุงนะคะแล้วก็ขายออกไปปกติของคุณฝนจะใช้เวลาไม่เกิน3เดือนและคุณฝนซื้อทรัพย์ถัดไปได้นั่นแสดงว่าอะไรถ้าเป็นคอนโดเนาะหรือบ้านที่มีความต้องการสูงเนี่ยใน1ปีอะค่ะมันสามารถเงินก้อนเดิมนะซื้อปรับปรุงแล้วก็ขายแล้วก็ซื้อใหม่แล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ขาย1ปีอะค่ะถ้าคุณไม่ได้มาเรียนกับครูแต่ว่าคุณเอาจริงตามเรียนคลิปฟรีทุกอันนะองค์ความรู้ที่ครูให้เนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้เวียนได้1รอบแน่ๆนะคะหรือว่าถ้าเป็นบ้านคุณก็ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นบ้านนะคะโอกาสที่มันจะขายออกได้ไวเนี่ยมันจะนานกว่าเพราะอย่าลืมนะว่าคนที่เขาเลือกบ้านยิ่งบ้านหลังใหญ่ๆที่ต้องอยู่กับเป็นครอบครัวมันมีหลากหลายปัจจัยมันมีคนช่วยตัดสินใจเยอะกว่าเขาจะเลือกได้สักหลังอะค่ะมันใช้เวลานานดังนั้นเนี่ยถ้าคุณลงทุนบ้านมันอาจจะใช้เวลาประมาณแบบ1ปีทั้งปีขายได้แค่หลังเดียวก็ได้เนาะซึ่งตรงนี้มันอยู่ที่คุณว่าเกมการลงทุนของคุณคืออะไรนะคะแต่ว่าในแผนภาพนี้ที่ครูให้คุณดูค่ะครูวางเกมไว้ให้สำหรับการลงทุนแบบที่มีความรู้ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นั่นคือเกมนี้เขาใช้เงินสดฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งสีเทาและใช้เงินกู้อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งสีเหลืองนั่นหมายความว่าในปีหนึ่งอะค่ะงานที่เป็นเกมเงินสดอะ เขาจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นชิ้นเล็กแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ขายส่วนเงินกู้เนี่ยเขาวางแผนไว้ว่าปีหนึ่งเนี่ยทีเดียวพอนะคะทีเดียวพอก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าตามโมเดลของอันนี้เป็นโมเดลของลูกศิษย์ครูจริงๆนะคะที่เขาแบบต้นทุนน้อยแล้วเขาเริ่มต้น ในปีแรกค่ะเขาจะสามารถทำกำไรได้ประมาณ 420,000 จากเงินเริ่ม 400,000 คุณเห็นอะไรไหมมันโตแบบเท่าหนึ่งโตเท่าเงินเริ่มแรกเลยและเขาทำไงเอาไปซื้อรถป่ะ no เอาไปเที่ยวรอบโลกป่ะ no เขาไปลงทุนต่อค่ะ เมื่อถ้าเขาเอาไปลงทุนต่อเนี่ยเงินมันโตขึ้นแล้วเนี่ยรอบหน้าเนี่ยเขาจะสามารถลงทุนทรัพย์เล็กๆอะค่ะทีเดียวพร้อมกันได้ถึง2ทรัพย์และในปีหนึ่งก็เหมือนเดิมไงวนได้อีกรอบหนึ่งคุณเห็นไหมยังกู้เหมือนเดิมกู้หลังใหม่ก็ได้หรือปล่อยเช่าก็ได้นะคะกู้หลังใหม่จะดีกว่าแนะนำให้กู้หลังใหม่ดีกว่าแล้วก็ซื้อทรัพย์สีเขียวอ่อนคือเงินเดิมที่เป็นเงินขวัญถุงอันแรกมาซื้อทรัพย์สีเขียวฟ้าที่เป็นอมฟ้าเนี่ยนะคะหรือสีฟ้า turquoise เนี่ยคือเอาเงินจากกำไรของปีที่แล้วมาเป็นทุนตั้งต้นเริ่มลงทุนใหม่นั่นแสดงว่าคุณเห็นแบบเนี้ยตอนต้นปีเขาลงทุนได้ทีละ3ทรัพย์ละถูกปะและเขาก็เหมือนเดิมค่ะเอามาทำแล้วก็ขายออกไปถ้าเป็นทรัพย์เล็กๆอะค่ะในปีนึงมันเวียนได้อยู่แล้วนะคะดังนั้นพูดง่ายๆคือถ้าคนนี้ค่ะเขา ไม่ได้มาเรียนกับครูเลยและเขามีความรู้อสังหาริมทรัพย์บวกความจริงจังอะค่ะภายใน2ปีต่อให้มีเงินเริ่มต้นชีวิตบอกต้นทุนน้อยต้นทุนน้อยแค่ 400,000 นะคะเขาจะสามารถสร้างกำไรได้เป็นหลักล้านภายใน2ปีนะคะโดยที่แบบบวกวินัยแล้วก็ความตั้งใจจริงถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นนะคุณบอกว่าคุณอยากเอาดีทางด้านนี้ค่ะคุณลองศึกษาก่อนนะคะแล้วก็เริ่มลงทุนได้เลยแต่ครูฝนให้คุณนิดนึงนะถ้าคุณไม่แม่นกับอสังหาริมทรัพย์นะคะไอเกมงานกู้เนี่ยครูฝนให้คุณชะลอไว้ก่อน ให้มาเล่นเกมที่ปกติของครูที่จะแนะนำลูกศิษย์นะคะคือคุณซื้อทรัพย์ที่คุณมั่นใจว่าขายออกได้แน่ๆก่อนนะคะยังไม่ต้องสนกำไรมากนะกำไรอาจจะอยู่ที่ 15% โอเคอาจจะไม่ถึง30แต่ว่าเราเอาทรัพย์ที่เรามั่นใจว่าขายออกเอาความไวไว้ก่อนถ้าคุณยังไม่เก่งนะแล้วมาลงทุนถ้าลงทุนซื้อมาปุ๊บแล้วขายออกจนคุณมั่นใจว่าโอเคหมู่บ้านนี้ทำเลนี้มันขายได้คุณค่อยสร้างหนี้เพิ่มค่อยไปกู้นะคะโดยที่กู้ก็ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในชุมชนเดิมที่คุณรู้จักลูกค้าอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆถ้าเรานับกันเป็นเดือนในการลงทุนนะคะเดือน1กับเดือน2เนี่ยคุณยังไม่ต้องลงทุนหลายทรัพย์ลงทุนทรัพย์เดียวและจนมั่นใจว่าทรัพย์เนี้ยขายออกมั่นใจแล้วว่าคุณชำนาญทำเลดูทำเลตรงนี้ขาดเข้าใจลูกค้าในตรงนี้คุณค่อยซื้อพร้อมกันทีเดียว2ทรัพย์อันนึงเป็นเงินสดอันนึงเป็นเงินกู้แบบนี้จะปลอดภัยกว่านะคะครูฝนถือว่าให้เป็นไอเดียคุณนะคีย์ของการที่เราจะทำทรัพย์นะคะให้มันหมุนเวียนได้แบบในรูปนี้ค่ะในรูปนี้เนาะว่าในปีแรกหมุนได้2รอบนะคะแล้วก็กล้าซื้อทรัพย์ที่เป็นหนี้สินด้วยคือกู้ด้วยนะคะและในปีถัดไปเอากำไรมาลงทุนต่อมันทำให้การลงทุนต่อครั้งมันได้ทีละ3ทรัพย์มันก็เลยทำให้พอร์ตโตเร็วขึ้นที่เหล่านี้ค่ะเกิดการหมุนเวียนเหล่านี้ได้เนี่ยเกิดมาจาก1นะคะคนนี้ต้องหาทรัพย์ที่ทำกำไรเป็นเขาต้องมองเกมขาดว่าถ้าเราซื้อบ้านหลังนี้มาเนี่ยจะได้กำไรแบบที่เขาคาดหวังไหมซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นลงทุนทุกคนนะคะคุณไม่อยากให้คุณต้องรีบร้อนแบบหาอะไรก็ได้มาลงทุนอยากให้มั่นใจก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นทรัพย์สินที่สามารถทำกำไรให้เราได้จริงๆอย่าลืมนะคะว่าการลงทุนเนี่ยเราใช้เงินเยอะเพราะเราต้องการผลตอบแทนให้คุณบอกว่าคุณกู้ก็คือคุณจะเป็นหนี้โดยวงเงินมหาศาลเหมือนกันเนาะเป็นหลักแสนหลักล้านดังนั้นเนี่ยคุณควรมั่นใจก่อนว่ามันทำกำไรให้คุณต่อมานะคะของที่ทำกำไรเนี่ยของบางชิ้นคุณจะเห็นว่าเป็นที่ดินราคาถูกบ้านราคาถูกแต่อาจจะขายไม่ได้ง่ายถ้าวันนี้คุณต้องการให้มันเวียนรอบได้เพื่อให้เงินมันต่อเงินได้เร็วที่สุดอะค่ะคุณต้องมั่นใจว่าของที่คุณเลือกมามันเป็นของที่มีคนต้องการมันขายได้แน่นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะจะเกิดคำที่เขาเรียกว่าทรัพย์ติดมือทรัพย์ติดดอยนะคะขายไม่ออกนะอย่าเลือกแค่ถูกต้องเลือกที่มีคนต้องการและอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญเลยบางคนนะคะหาทรัพย์ที่ทำกำไรเป็นและรู้เลยว่าถ้าซื้อบ้านหลังนี้มาได้กำไรหนอนๆไม่ต่ำกว่า 600,000 แล้วก็รู้แล้วนะว่าจะขายได้แน่ๆแต่ปรากฏว่าไม่สามารถคาดคะเนหรือต้นทุนในการปรับปรุงซ่อมแซมได้หรือคำนวณต้นทุนในการโอนไม่ถูกเพราะเมื่อกี้ครูฝนบอกว่าทรัพย์บังคับคดีมันโอนติดโอน2เด้งทำไม่ถูกไม่รู้ว่าทำยังไงตรงนี้ค่ะมันจะทำให้เดิมอาจจะคาดหวังไว้ว่ากำไร 600,000 ถ้าคุณประเมินค่าปรับปรุงซ่อมแซมพลาดไป 200,000 กำไรจาก6ก็เหลือ4ถ้าคุณประเมินค่าโอนพลาดไปอีก 100,000 กำไรจาก6ก็จะเหลือเท่าไหร่เหลือ3อันนี้ยังโชคดีที่ยังเหลือบางคนยิ่งแล้วกว่านั้นนะคะประเมินค่าปรับปรุงซ่อมแซมผิดพลาดคิดว่าน่าจะใช้เงินไม่ถึงแสนปรับปรุงปรากฏว่าหน้างานจริงใช้ไป 400,000 หมดเลยค่ะกำไรไม่เหลือดังนั้นคีย์สำคัญคือคุณต้องสามารถประเมินราคาปรับปรุงซ่อมแซมเป็นควบคุมต้นทุนในการปรับปรุงซ่อมแซมเป็นและควบคุมต้นทุนอื่นๆเป็นด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าโอนหรือค่าจดจำนองถ้าคุณจะกู้เนาะมันต้องมีต้นทุนเหล่านั้นคือคุณต้องมองให้รอบด้านว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์มาทำกำไรมันไม่ได้มีต้นทุนแค่การซื้อราคาบ้านมันมีต้นทุนแฝงอื่นๆด้วยการที่เราเห็นภาพรวมทั้งหมดเราจะตัดสินใจได้ว่าเราควรซื้อในราคาเท่าไหร่และสุดท้ายค่ะที่จะสามารถทำให้เงินต่อเงินได้แบบไม่ติดขัดนะคะการลงทุนของคุณจะโฟลว์ไปตลอดคือการที่คุณสามารถบริหารเงินและเวลาได้ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักลงทุนมากเลยถ้าวันนี้คุณยังไม่เก่งนะคะคุณมุ่งไปเรื่องเวลาเป็นหลักอย่างที่ครูฝนบอกว่าเอาของที่ขายได้แน่ของที่จะสามารถไปได้ไวและเอาเงินมาต่อเงินได้เร็วที่สุดและก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณจะตัดสินใจขอสินเชื่อธนาคารคุณต้องมั่นใจว่าทำเลนั้นขายออกเนาะไม่อย่างนั้นนะคะ1คุณจะเสียสิทธิ์ในการที่จะกู้เพิ่มถูกไหมเพราะว่าคุณใช้เครดิตไปแล้วคุณจะไปต่อยอดอันถัดไปก็ยากนะคะแล้วก็2คุณต้องบริหารเงินให้ได้วันนี้เมื่อกี้ครูฝนบอกแล้วไงว่าเวลาที่เราจะเริ่มต้นลงทุนของครูอะค่ะครูก็ต้องมาดูก่อนว่าเวลาที่จะประมูลนะคะมันมีต้นทุนอะไรบ้างต้องเตรียมเงินอะไรเท่าไหร่นะคะสำหรับการหมุนเวียนและเดี๋ยวครูฝนจะให้อีกคีย์หนึ่งค่ะที่จะทำได้ในการหมุนเวียนนะคือเวลาที่ครูฝนลงทุนจริงๆอะค่ะ1ครูฝนนะคะประมูลนะคะเช่นวันนี้ครูฝนประมูลมาได้เนี่ยครูฝนจะยังไม่ได้ชำระเงินกรมบังคับคดีนะคะครูฝนจะเขียนขอขยายระยะเวลาเขาเรียกว่าคำร้องนะคะคำร้องขอขยายเวลานะคะซึ่งส่วนใหญ่ค่ะถ้าคุณเขียนโดยเหตุผลว่าคุณกำลังรวบรวมเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เจ้าหน้าที่พิจารณาแล้วนะคะว่าคุณมีความพร้อมในการชำระเงินเนี่ยเขาจะอนุมัติให้ประมาณ90วันนะคะ90วันคุณสามารถเขียนไปได้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะพิจารณาอีกทีหนึ่งว่ามันเหมาะสมไหมนะคะถ้าเหมาะสมนี่คือสูงสุดแล้ว90วันแม็กซิมัมเราขอมากไว้ก่อนนะคะแล้วก็ตามสไตล์ครูค่ะเมื่อครูประมูลได้แล้วนะคะครูจะใช้เทคนิคพิเศษนั่นคือเทคนิคการเจรจาค่ะเจรจาให้เจ้าของเก่านะคะยอมให้เราเข้าไปทำประโยชน์ยอมให้เราเข้าไปปรับปรุงซ่อมแซมยอมย้ายออกนะคะซึ่งเทคนิคเจรจานี้ก็ต้องมองจริงค่ะว่ามันมาจากประสบการณ์มันไม่ใช่แค่ว่าคุณไม่สามารถประมูลเสร็จแล้วคุณ ไปเข้าไปใช้ประโยชน์จากบ้านเขาเลยได้นะ เพราะคุณยังเป็นแค่ว่าที่เจ้าของ คุณยังไม่ได้เป็นเจ้าของโดยตรงจริงๆ คุณจะเป็นเจ้าของได้ก็ต่อเมื่อคุณชำระเงินครบ และก็แน่นอนมันก็ไม่ได้เสมอไปว่าคุณชำระเงินครบ เจ้าของเก่าเขาจะยอมออก ดังนั้นคีย์สำคัญคือเทคนิคในการเจรจาค่ะ ถ้าคุณมีเทคนิคนี้นะคะ คุณสามารถขอเข้าไปทำประโยชน์ได้ โดยที่เจ้าของเก่ายินยอมถูกต้องด้วยนะปลอดภัยด้วยนะ ตรงนี้จะช่วยคุณได้มากแต่ถ้าดูกันตามแผนการลงทุนของครูนะคะ 1 ครูประมูลมาได้ ครูไม่ได้จ่ายตังค์ ครูเขียนขอขยายระยะเวลา 90 วัน ครูมีทักษะในการเจรจา ซึ่งครูสอนนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีแล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้คือคีย์สำคัญเลยว่ะ ที่ทำให้การลงทุนของฉันราบรื่นน่ะ คุณติดต่อแอดมินไปเลยนะ บอกเขาว่าขอคอร์สเจรจาฟ้องขับไล่เรื่องที่ไม่มีใครกล้าสอนคุณ แต่ครูฝนกล้านะ ซึ่งในคอร์สเนี้ยค่ะ ครูฝนจะสอนถึงเทคนิคในการที่เราจะต้องพูด เราจะพูดยังไงให้มันโดนใจจำเลย แล้วเขาอะค่ะ ยินดียินยอมพร้อมใจที่จะให้เราเข้าใช้ประโยชน์บ้านมันต้องเป็นคีย์นี้นะคะ คือเขาต้องพอใจและยินยอมให้เราใช้ประโยชน์บ้าน หรือแย่ที่สุดต่อให้คุณชำระเงินครบแล้ว แล้วเขาไม่ยอม คุณก็ต้องมีเทคนิคที่จะทำยังไงให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากบ้านที่คุณจ่ายเงินซื้อมาแล้วถูกไหม เมื่อกี้ครูฝนบอกแล้วไงว่าต่อให้คุณจ่ายเงินครบ มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะยอมยกบ้านให้คุณ ถ้าคุณทำเรื่องฟ้องขับไล่ไม่เป็น ดังนั้นตรงนี้เป็นคีย์สำคัญมากเลยนะคะ ว่าถ้าวันนี้จะซื้อทรัพย์บังคับคดีค่ะ คุณต้องมีตรงนี้ บางคนอาจจะบอกครูฝนว่าไม่เจรจาไงครูก็ซื้อบ้านไม่มีคนอยู่ แต่คุณมั่นใจได้ไงคะว่าบ้านที่ไม่มีคนอยู่จะไม่มีของอยู่ เพราะถ้ามีของมีค่าอยู่ ของนั้นก็ไม่ใช่ของคุณอยู่ดี คุณก็ต้องมีทักษะในการเจรจาให้เจ้าของเก่าเข้ามาเอาของมีค่าเหล่านั้นออกไป หรือคุณก็ต้องมีทักษะในการฟ้องขับไล่ที่จะไล่ของและบริวารต่างๆให้ออกไปเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าวันนี้ไม่มีนะ ความรู้นี้จะช่วยคุณประหยัดเงินได้ไม่ต่ำกว่า 2-3 แสน และก็สร้างเงินได้เป็นหลักล้าน ดังนั้นนะคะ อย่าให้ไปเอาคอร์สนะคะต่อรูประมูล แล้วก็เจรจาเจ้าของเก่าย้ายออก อันนี้อาจจะใช้เวลาสักประมาณ 1 เดือนนะคะ หรือ 30 วัน เสร็จแล้วพอเราเข้าบ้านได้เนี่ย เราก็ทำการรีโนเวทหรือปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ ถ้าเป็นเกรดคอนโดอย่างที่ครูฝนรีวิวไว้อะค่ะ มันจะใช้เวลาประมาณไม่ถึง 7 วันนะพวกคุณมันเสร็จแล้วขายได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถพร้อมขาย ระยะเวลาในการขายเนี่ยปกติเวลาที่ครูฝนหาคอนโดแล้วมาขายนะคะ นานสุดไม่เคยเกิน 1 เดือนนะคะ โดยปกติเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์ คุณเห็นไหมเมื่อกี้นะ 1 เดือน บวกไปแล้ว 1 สัปดาห์ บวกไป 2 สัปดาห์ นี่ยังไม่ทัน 2 เดือนเลยนะคะ ยังไม่ทันจ่ายกรมบังคับคดีเลยค่ะ ก็มีทรัพย์พร้อมขายแล้ว ขายได้แล้ว ส่วนใหญ่นะคะ แล้วพอถ้าลูกค้าสนใจแล้วลูกค้าจะยื่นกู้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะคะ ก็พอดีพอดีกันค่ะ การที่เราจะให้ลูกค้ายื่นกู้ได้เนี่ย คุณต้องเอาเงินไปชำระกรมบังคับคดีอยู่แล้ว แต่มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า คุณนะคะเอาเงินไปจ่ายกรมบังคับคดีในตอนที่คุณมีลูกค้าคนใหม่แล้วไม่ต้องมาใจตุ้มๆต่อมๆว่าเงินที่คุณจ่ายไปเนี่ยมันจะแบบดองหรือเปล่ามันจะนานหรือเปล่าเพราะว่าคุณขยายระยะเวลาไว้แล้วคุณเข้าทำบ้านเสร็จแล้วบ้านคุณมีคนจองแล้วคุณแค่หอบเงินค่ะรีบไปจ่ายกรมบังคับคดีแล้วก็เอาโฉนดเนี่ยมาให้ลูกค้ายื่นกู้ก่อนหรือว่าถ้าลูกค้ามาซื้อเงินสดก็โอนเงินทันทีเลยสังเกตได้ว่าทุกกระบวนการมันเสร็จเร็วภายในไม่ถึง90วันนะคุณรู้ไหมนะคะดังนั้นเนี่ยคีย์สำคัญค่ะของลูกศิษย์ที่ครูฝนสอนประจำว่าถ้าวันนี้คุณอยากให้มันหมุนเวียนได้นะคะแบบนี้คือคุณจะต้องหมั่นหาโอกาสในการลงทุนตลอดพยายามฝึกนะคะว่าเราจะหาทรัพย์ยังไงนะคะแล้วก็มีทรัพย์ไหนที่จะพร้อมประมูลในลำดับถัดไปบางคนจะยึดติดว่าต้องรอขายก่อนแล้วค่อยเริ่มหาครูฝนบอกเลยว่ามันไม่ทันค่ะโดยหลักของครูฝนเนี่ยปกติเนี่ยครูฝนจะเริ่มหาตั้งแต่ที่เมื่อครูฝนได้สามารถปรับปรุงซ่อมแซมบ้านหลังนั้นได้แล้วเรามั่นใจแล้วว่าทรัพย์ที่เราเลือกมาทำเลดีขายออกแน่เจ้าของเก่ายอมมอบให้เราทำประโยชน์ได้แล้วปรับปรุงได้แล้วมันหน้าตาดีแล้วมันพร้อมขายแน่นอนเนี่ยค่ะมันใช้เวลาขายไม่นานดังนั้นเนี่ยเราต้องรีบหาทรัพย์ถัดไปเพื่อรอประมูลใหม่ทันทีนะคะไม่ให้มันเสียเวลาทำแบบนี้ค่ะมันถึงจะสามารถวนรอบได้แบบที่ครูฝนบอกและซึ่งถ้าทำแบบนี้ได้จริงๆแล้วอะค่ะใน1ปีมันไม่ได้วนได้แค่รอบเดียวนะคะจากประสบการณ์ที่ครูฝนสอนลูกศิษย์มาให้เป็นลูกศิษย์คอร์สนี้เลยนะคอร์สมือใหม่นะคะลูกศิษย์บอกกับครูว่าเขาเรียนกับครูไปแค่6เดือนนะคะ6เดือนเขามีทรัพย์ทั้งหมด7ทรัพย์แล้วหมายถึงว่าขายซื้อขายวนไปแล้วค่ะ7ทรัพย์ซึ่งเร็วมากเลยในคอร์สประมูลอสังหามือใหม่ค่ะครูฝนจะสอนคุณตามคีย์หลักสำคัญเลยที่บอกว่าคือ1คุณจะต้องหาทรัพย์ทำกำไรเป็นมันไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราจะประมูลชนะแล้วเราทำกำไรไม่ได้2นะคะคุณจะต้องสามารถควบคุมต้นทุนในการลงทุนต่างๆได้ในคอร์สนี้จะบอกคุณค่ะว่าแล้วต้นทุนต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันคำนวณยังไงมันมีวิธีคิดยังไงและสุดท้ายค่ะสิ่งที่คุณจะต้องรู้ค่ะคือคุณต้องมั่นใจว่าคุณหาของที่มีคนต้องการมาขายได้จริงๆเพราะว่าถ้าคุณซื้อมาแล้ว ไม่มีใครอยากซื้อต่อเงินคุณมันก็จะจมอยู่ตรงนั้นไม่สามารถทำประโยชน์ได้ไม่สามารถหมุนเวียนได้ผลตอบแทนก็จะไม่เกิดดังนั้นนะคะที่สำคัญคือคุณนะคะจะต้องหาทรัพย์ที่ลูกค้าต้องการเป็นคุณต้องวิเคราะห์ตลาดเป็นคุณต้องรู้ว่าราคาตลาดเท่าไหร่ราคาประเมินเท่าไหร่และทรัพย์นี้มีจุดเด่นพอที่จะลงทุนได้หรือไม่นะคะและแถมให้อีกนิดนึงค่ะในประมูลอสังหามือใหม่ทำได้ทันทีครูฝนสอนสินเชื่อด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคีย์ที่สำคัญถ้าคุณดูตรงนี้ดีๆนะเมื่อกี้ครูฝนบอกใช่ปะว่าเราต้องรอสินเชื่อลูกค้า1เดือนลูกค้าวางจองแล้วเราไปปิดถ้าคุณได้ลูกค้าที่เครดิตไม่ดีมาแล้วคุณรีบไปปิดหรือว่าคุณ รับเงินจองเขาปรากฏว่าตรงนี้ค่ะครูเคยเจอนะคะเขาใช้เวลาประมาณ3เดือนอะในการรวบรวมเอกสารคือเครดิตเขาไม่ดีไงต้องรอรวบรวมรวบรวมรวบรวมกว่าจะขายออกดังนั้นแผนการลงทุนที่เราวางไว้ว่าแบบเงินมันจะต่อเงินอย่างรวดเร็วมันจะไม่เป็นไปตามแผนนั้นดังนั้นสิ่งที่มีและสำคัญคือการบริหารเวลาและบริหารเงินใช่ไหมคุณต้องมีความรู้ด้านสินเชื่อ1เอาไว้ดูตัวคุณเอง2เอาไว้สแกนลูกค้าก่อนนะคะเราต้องเลือกแต่ลูกค้าที่มีศักยภาพเพราะอะไรเพราะเราเลือกอสังหาที่มีแต่ใครก็อยากได้มาอยู่แล้วเราเป็นคนสวยเลือกได้เราจะเป็นคนเลือกเองค่ะทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในความรู้ของคอร์สออนไลน์ประมูลอสังหามือใหม่ทำได้ทันทีถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณอยากลงทุนทรัพย์บังคับคดีแล้วให้ได้ประสิทธิภาพด้วยนะอยากให้เงินที่คุณลงทุนที่คุณอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะคอร์สนี้ค่ะจะช่วยคุณได้สร้างกำไรได้ไม่ต่ำกว่าหลักล้านแน่นอนนะคะสนใจนะคะติดต่อที่ LINE แอดนะคะ TUMFON นะคะแล้วบอกเขาว่าขอโปรแกรมสำหรับผู้เริ่มต้นแต่ว่าขอแบบเริ่มต้นเราทำได้เลยนะไม่ต้องไปเรียนหลายคอร์สให้เสียเวลานะคะก็ติดต่อมานะคะแล้วครูก็รอพบพวกคุณค่ะ